Get a girlfriend.
สวัสดีครับผมนิวเยียร์ครับ
สวัสดีครับ ผมบิวครับผม
ครับผมและวันนี้นะครับ พวกเราสองคนและคอลัมน์ Girlfriend Secret Get a Girlfriend นะครับ เทคนิคเด็ดพิชิตใจสาวในฝันครับ
ใช่แล้วครับ และพบกับวิธีการจีบสาวอย่างมีแผนและได้เปลี่ยนสถานะว่ามีแฟนอย่างแน่นอน
ใช่แล้วครับผมและวันนี้นะครับพวกเราสองคนผมและบิวนะครับอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะครับเป็นห้างที่ใหญ่มากใจกลางเมืองย่านอโศกเลยครับผม
อืมใช่แล้วและวันนี้ครับเราจะตามหาหนุ่มๆผู้กล้านะครับ ผู้จะมาจีบสาว girlfriend ของเรานั่นเอง
ใช่แล้วล่ะครับผมจะเป็นใครนั้นเนี่ยต้องติดตามกันนะครับ
กติกา จาก character ของสาว girlfriend ที่กำหนดให้ หนุ่มๆผู้กล้าทั้ง ห้า จะต้องแข่งกันจีบสาว ด้วยเทคนิคเด็ดในแบบของตนเอง ใครจะพิชิตใจสาว girlfriend ได้สำเร็จ ต้องติดตาม
เอาละครับผมถ้าเกิดหนุ่มๆคนไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ดูในรายการนี้นะครับคุณต้องกล้าแล้วล่ะครับเพราะว่าสาว girlfriend ของเราประจำวันนี้นะครับเขามีอดีตเป็นเพื่อนสนิทครับผม
โอ้โห เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อหรือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดหรือเปล่า
เวอร์แล้วไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปชม
เอาเหรอ
วี ที อาร์ Girlfriend Secret กันเลยดีกว่าครับ
ครับผมและผมก็อยากจะรู้แล้วว่า สาวคนเนี้ยเขามีความลับอะไรบ้าง ไปชมกันเลยดีกว่า
ใช่ ไปกันเลย
เธอเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่อาจจะไม่สวยหรือไม่น่ารักในสายตาของใครๆ อาจจะเป็นเพราะการแต่งตัวเฉมๆ ใส่แว่นทรงคุณยาย หรือทรงผมที่ดูยุ่งๆ แต่ถ้าใครสังเกตเธอดีๆแล้วล่ะก็ เธอก็จะมีมุมที่ตลกๆ และสดใสไม่แพ้สาวๆคนอื่นเลย ซึ่งนั่นจะเรียกว่าเสน่ห์ของเธอหรือเปล่านะ แต่ไม่ว่ายังไง เธอก็ยังดูเป็นยายเฉิมในสายตาของเราอยู่ดี แต่แล้ว
นี่นี่จำเราได้ปะเราไอซ์ไง
เราก็ได้เจอเธออีกครั้ง ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยว่ายายเฉิมแว่นหนาเตอะคนนั้นเนี่ยนะ จะแปลงโฉมเป็นสาวสวยได้ขนาดนี้ เราแทบจะตกหลุมรักเธอในทันที ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมเธอถึงได้กลายเป็นสาวสุดฮอตอย่างที่ใครๆเขาบอกกัน
สายแล้วอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายงานต่อเอิมไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
เธอจะไปแล้ว แล้วเราจะได้เจอเธออีกไหม ทำไมเราถึงคิดเรื่องแบบนี้ในหัวกันนะ ทำไมหัวใจของผมต้องสั่นไหวไปกับการเดินจากไปของเธอด้วย เราจะทำยังไงดี
เอา แล้วครับผมเพื่อนๆ เป็นไงครับ เราได้ชม วี ที อาร์ Girlfriend Secret กันไปแล้วเนี่ย เป็นไงบ้าง สวยไหม ชอบไหม แต่ผมว่าเนี่ยสาวคนนี้ก็มีความซับซ้อนเหมือนกันนะ
โอ้ยจริงเลยครับผม ผู้หญิงสมัยเนี้ยเขาดูแลตัวเองกันมากขึ้น ยิ่งโตยิ่งสวย
อ่าใช่แน่นอนครับ อย่างเดียวสมัยนี้ครับ ก็แบบดูแลตัวเองมากขึ้นเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วสาว girlfriend ของเราวันนี้ล่ะครับ คุณชอบไหม แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ ชอบกันหรือเปล่า
ครับแต่ตอนนี้นะครับเราไปพบกับสาว Girlfriend episode five ของเรากันก่อนเลยดีกว่าครับผม
ใช่ครับผมมาชมมาเลย
สวัสดีครับไอ
สวัสดีครับ
ซ์
ค่ะ ชื่อไอรามิดาปิพินิจฉัยค่ะ
ผมมีคำถามครับ ไอซ์เคยมีประสบการณ์ที่แบบว่ามีคนมาจีบแล้วประทับใจมากๆครับ มีไหมครับเล่าให้ให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
อืมก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจีบหรือเปล่านะคะ แต่ก็ฮามากเลย
ครับ
คือมายืนร้องเพลงให้ฟังต่อหน้าเพื่อนเลยใช่ต่อหน้าเพื่อนเลยแบบอายมาก
โอ้ร้องเพลงเลยเหรอ โอ้ อายด้วยเหรอ
อาย
แล้วสรุปว่าได้ผลหรือเปล่าครับ
โอ้
ผมจะได้ลองเอาไปใช้กันบ้าง
อ่าก็ได้อายค่ะ
ในอายครับ
ไม่ได้ตอบอะไรลุกหนีไปเลย
อ่าสรุปว่ามุกนี้นะครับแป๊กนะครับพี่อย่าไปใช้กับไอนะครับผม
ครับและผมก็อยากจะรู้แล้วว่าห้าหนุ่มคนเนี่ยเขาจะมีวิธีการพิชิตใจสาวคนนี้ได้อย่างไร
เดี๋ยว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 ผมว่าเนี่ยจีบนิดเดียวเนี่ยมันธรรมดานะผมว่านะผมอยากผมอยากให้คุณไอซ์เนี่ยเพิ่มโจทย์อีกนิดนึงให้แบบเป็นพิเศษอีกนิดนึงอ่ะอ่า
ครับผม
ได้เลยค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ บอกวิธีเอาชนะใจไอซ์นะคะ ด้วยวิธีการที่ว่าไอซ์เป็นคนเลือกสถานที่ที่จะพาเพื่อนๆไปเดทแล้วเพื่อนๆนะคะ
อ๋อ
อยู่ดีๆแบบไม่มีเงินอ่ะกระเป๋าตังค์ไปไหนไม่รู้ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนนะคะ จะใช้วิธีไหนในการดูแลไอซ์
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ครับผม งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผู้กล้าคนไหนเนี่ยจะพิชิตใจสาว girlfriend ของเราคนนี้ได้และมีวิธีการจีบอย่างไร
ใช่ครับผมไปตามหาผู้กล้าเลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
ชื่ออะไรครับผม
ครับชื่อปิงครับ
ครับ
อ๋อครับผมคำถามนะครับก็มีอยู่ว่าสมมุติเนี่ยมีผู้หญิง girlfriend ของเรานะครับแต่ก่อนเนี่ยเป็นสาวเด็กเนิร์ดแต่พอวันเวลาผ่านไปเนี่ยเขากลายเป็นผู้หญิงสวยขึ้นมา
ใช่
แล้วผมอยากจะถามคุณว่าคุณมีวิธีการจีบยังไงครับผม
อย่างแรกนะครับก็คงจะอย่างที่พี่เขาบอกว่าถ้าเรามาได้มีโอกาสมาเจอในมามาเจอกันในมหาลัยเดียวกัน
ครับผม
ครับผมแล้วก็จะพยายามสร้างโอกาสให้ตัวเองในการไปหาเขาบ่อยๆครับอย่างนะครับอาจไปรอที่หน้าตึกคณะเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองฮะ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แล้วถ้ามีโอกาสก็อาจจะชวนกลับไปโรงเรียนเก่าด้วยกันไประลึกความหลังกันอะไรอย่างงี้ไปที่ที่คุ้นเคย
นะ สงสัย สงสัยนี่แสดงว่าต้องมีความหลังจริงๆนะเนี่ยนะไม่งั้นก็ไม่พูดอย่างเงี้ยอ่ะละครับแล้วเรานะครับก็มีคำถามพิเศษจาก girlfriend ของเรานะครับคำถามมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่า girlfriend ของคุณเนี่ยชวนคุณไปเที่ยวหรือไปเดทนะครับแล้วคุณก็เลือกสถานที่เรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าตัวคุณเองเนี่ยมีเงินไม่พอณเหตุการณ์นั้นเนี่ยคุณอาจจะทำยังไงครับ
อาจจะไปบอกเจ้าของร้านก่อนว่าเอ้ยพี่ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวให้ให้ให้แฟนเป็นตัวประกันไว้ก่อนให้ให้
แล้วคุณก็หายไปเลย โอ้โห
ชื่อบอสครับ ก็เดินเข้าไปถามเขาก็ ชื่ออะไรครับ จำบอสได้ปะเนี่ย
อ่า
อืมแล้วก็เออไปนั่งคุยกับเขาก่อนเสร็จแล้วตอนเย็นก็แบบ
อ่า
เออไปกินข้าวกินข้าวด้วยกันไหม
น่ามีที่มามีที่มา
น่าจะโทรบอกเพื่อนนะครับว่าให้เอาแบบขอยืมตังค์ก่อนอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ย
อ๋อ
ความคิดที่ดีนะเนี่ย
ใช่โอ้โห
เจ๋งมากเจ๋งมาก
ชื่อวินครับ ก็อาจจะชวนเขาคุยครับว่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เราคุยไป Facebook เล่นไลน์อะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ
ไม่ก็ถ้ามันเลิกถ้าถ้ามัน work กว่านี้ก็อาจจะโทรไปครับ ยืมแฟนครับ
ยืมแฟนเลย
ยืมแฟนเลย
ยืมเลยครับ เป็นแฟนกันแล้วก็ยืมกันก่อนแล้วค่อยๆมาจ่ายก็ได้
ชื่อฟองครับ
ครับ
ก็เข้าไปคุยเลยอะครับ ครับ เดินเข้าไปขอพินขอเบอร์เลยครับ
ขอพินขอเบอร์
ครับ ก็หาคนรู้จักอะครับ หรือว่าก็หาใครก็ได้ครับ ขอยืมก่อนนะครับ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้ล่ะ
อะไรนะครับ ถ้าไม่ให้อะครับ ก็ ก็คงจะขอให้แฟนออกไปก่อนอะไรเงี้ยครับ
อ้าวทำไมอะครับ
ทำไม
ก็คือเราไม่มีเลยครับ แล้วแบบถ้าเกิดเขาไม่มีใครให้จริงๆก็เลยต้องเดี๋ยวก็ค่อยมาคืนอะไรประมาณเนี้ยครับ
ชื่อกอบครับ
อ๋อ
ก็ คือเป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็อาจจะใช้การที่แบบด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ยเข้าไปทักทักทายว่าแบบเออเราไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็แบบเอออาจจะขอเบอร์หรือขอ WhatsApp ขอไลน์อะไรไว้ไปไปแบบติดต่อกันอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
อ๋อค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ
อ๋อแล้วพอติดต่อได้แล้วคุณจะทำอย่างไรต่อไปครับ
ใช่ครับ
ก็อาจจะแบบชวนเขาไปเที่ยวไปดูหนังหรือว่าแบบไปนั่งกินทานอาหารด้วยกันสักมื้อสองมื้ออะไรเงี้ยครับ ก็คงจะพูดกับสาวที่เราไปด้วยตรงๆอะครับ ว่าเราไม่มีจริงๆ
อ๋อ
ก็แบบก็บอกเขาไปเลยเผื่อแบบเพราะว่าเขาจะได้รู้ด้วยแบบเราจะได้รู้ว่าแบบถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาจะรับเราได้หรือเปล่า
อ้าวแล้ว คุณต้องจ่ายมื้อนั้นอ่ะคุณจะให้เขาคุณจะให้คุณคุณจ่ายหรือเขาจ่าย
ก็บอกให้เขาออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอ จะได้หาเรื่องมาแล้วเดี๋ยววันหลังเรามาเจอกันใหม่
หาเรื่องมาเจอกันอีกทีกันวันหลัง
อ๋อ อ่าเรื่องเจอใหม่นะครับ
เฮ้ยอันนี้ก็มี
ถือว่าเป็นวิธีการที่ดี
ใช่มีวิธีการที่ดีมากเลยเนี่ยครับ เอาละครับผมแล้วเราก็มาฟังความเห็นของคุณไอบ้างดีกว่านะครับผม
ครับผม
เริ่มแต่คนแรกเลยคนที่หนึ่ง
คนแรกนะคะ ก็คุณปิง ให้สาวรอ รอทำไม รอทำไม
ใช
คือมัน่เสียเวลามาก แทนที่เขาจะไปหาวิธีมา จ่ายเงินใช่ไหมอันนี้ให้สาว
ครับ
อ่า
รอแบบ อารมณ์เสีย นั่งรอ รอเป็นชั่วโมง รอก็ไม่จ่ายตังค์ รอทำไม รอเขาล้างจาน รอเขาเรียกให้มาล้างจานใช่ไหม
อ๋อ
ครับผมแล้วคนต่อไปนะครับคนที่สองครับผม
ครับคนที่สองครับ
คนที่สองคุณบอสค่ะ คุณบอส คุณบอสรู้สึกจะให้เพื่อน ยืมเงินเพื่อนก่อน
ใช่
อา
ไปหลอกเพื่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ไปหลอก
ใช่ครับ
ไปหลอกเพื่อนมาเอาเงินมาให้แฟนเพื่อที่จะแบบมาเลี้ยงแฟนคนนี้ก็ดีนะคะเพราะเหมือนกับว่า
อา
เขาไม่เอาเปรียบแฟนแล้วเขาก็เหมือนเขาหาวิธีอะที่จะมาดูแลแฟนโดยที่แบบว่า ไม่ให้แฟนเขาเออ
หลอกเพื่อนอา <chuckles>
หลอกเพื่อนไปเดี๋ยวยังไงก็เพื่อนกันเนาะ
เพื่อแฟนเนาะเพื่อ
อา
เพื่อแฟน
แฟนเนาะ
เคลียร์ได้
และคนต่อไปครับ
กัน
ใช่แล้ว คนต่อไปครับ คนที่สามครับผม
ครับ
คนนี้คนเก่งค่ะไม่รู้เอาตลกหรือเอาฮาเนี่ยอันนี้ให้หญิงจ่าย
อา
ให้หญิงจ่ายใช่ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะคืนหรือเปล่าเนาะ
ใช่ไม่คืนมาทำไงอะ
ครับผม อ้าว
แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าครั้งหน้าจะเลี้ยงหรือหรือเปล่า
แปลก
อา
อย่างนี้หมดโอกาสเนาะถ้าเกิดว่าผู้หญิงชอบขึ้นมาหมดโอกาสผู้หญิงจ่ายแห้วเลย
ใช่ครับผมแห้ว
คน
ใช่
เลย
ต่อมานะครับผม คนที่สี่ครับผม
สี่ครับ
คนที่สี่คุณฟองนะคะคุณฟองเขาบอกว่าเขาขอยืมผู้หญิงไปก่อนเพราะอันนี้เขาจำเป็นจริงๆแต่เขา
ครับผม
ใช่ครับผม
ก็น่ารักนะคะเพราะเดี๋ยวเขาก็เอามาคืน
อา
เอามาคืนใช่ครับ
ใช่ครับผม
และต่อมาคนสุดท้ายครับ
คนที่
คนที่ห้าครับผม
ห้าครับ
คุณกอบค่ะกรอบรูปนี
อ
อ่
่หน้าเหมือนดา
า
า
ราหน้าเหมือนดาราคนนี้หน้าเหมือนพระเอก
ครับผมอ่า
ค่ะ ก็คนนี้นะคะก็น่ารักเหมือนกันบอกว่ายืมแฟนไปก่อนเดี๋ยวเอามาคืนคนนี้จะออกแนวหลักการแบบว่าครั้งนี้เธอเลี้ยงเดี๋ยวครั้งหน้าฉันเลี้ยงแฟร์
ครับผม ใช่
นะครับ เราก็ได้มาถามความคิดเห็นจากคุณไอซ์นะครับผม ก็แต่ละคนเนี่ยก็มีคำตอบที่แตกต่างกันเนาะเนาะบิวเนาะ
ใช่แล้วครับผม
แต่โดยรวมก็คล้ายๆกันนะแบบยืมแฟนไปก่อนเพราะมันจำเป็น
ยืมแฟน ครับผมและผลสรุปนะครับเห็นกระซิบบอกว่าไอซ์เนี่ยอยากเลือกทุกคนเลยโอ้โ
ครับ อ่า
ไม่ใช่
ฮ
ไอ้บอกว่าเลิกยากต่างหากเรา
อ้าวเหรอโอ้โฮ
อ่าละครับผมแต่ยังไงเนี่ยคุณไอซ์ก็ต้องเลือกคนหนึ่งครับผม
ครับผม
<laughs> อันนี้
ต้องมีคนหนึ่งที่ตอบรู้สึกโดนใจมากที่สุดพิชิตใจไอซ์มากที่สุดเลย
อ๋อ อันนี้ให้เลือกที่คำตอบไม่ใช่เลือกที่หน้าตาใช่ไหมคะ
เอาทั้งหมดเลยดีกว่าเนาะ
เอา ทั้งหมดเลยดีกว่ารวมๆดีกว่า
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้อันนี้ต้องเป็นคำตอบแล้วคำตอบ
ครับ อาครับผม
โอเคครับคำตอบดีกว่าครับ
ถ้าเป็นคำตอบนะคะขอเลือกคุณบอสค่ะ
คุณบอสนะครับผม
คุณบอสนะครับผม
ทำไมล่ะครับผม
คุณบอสถึงเขาจะแบบไปหลอกเงินเพื่อนมาเพื่อจะเอาเงินมาให้ผู้หญิงใช่ไหมคะแต่เขาก็ดูเป็นสุภาพบุรุษที่แบบว่าโอ๊ยนานๆอ่ะเนอะจะเลี้ยงแฟนทีก็
อ๋อ
เดี๋ยวเพื่อนกันเดี๋ยวมันเคลียร์กันได้
อ๋อ เอาละครับผมตอนนี้ครับพวกเราสองคนก็อยู่ในช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับผม
ครับ
วันนี้นะครับก็มีหนุ่มๆผู้กล้าทั้งห้าคนนะครับมาพิชิตสาว girlfriend ในรายการครับผมบิวเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
โหแต่ละคนเนี่ยนะครับมีวิธีการจีบสาวที่สุดยอดมากๆเลยนะครับผม
ใช่ครับ
บางคนก็เข้าไปเลยบุกไปเลยนะครับบางคนก็ค่อยเป็นค่อยไปส่งส่งจดหมายกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักนะครับผม
บิวครับแต่ผมว่าทางทางที่ดีนะผมอะ เชื่อว่าต้องมีความจริงใจมาไว้ก่อน
โอ้โห
นะ
หล่อมากครับผมโอ้โห
แน่นอนครับผมอ่านะครับวันนี้ครับพวกเราสองคนก็ต้องขอบคุณห้างสรรพสินค้านะครับ Terminal ยี่สิบเอ็ดด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณหนุ่มๆพนักงานห้าคนด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณไอซ์นะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวในวันนี้ด้วยครับผม
สามารถติดตามชมคอลัมน์
ครับ
Girlfriend Secret Get A Girlfriend เทคนิคจีบสาวในฝัน การจีบสาวยังมีแผนและได้เปลี่ยนสถานะว่ามีแฟนอย่างแน่นอนได้ที่ดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู dek-d ดอท คอม สแลช deboy หรือแฟนเพจ
The Boy ตามข้างล่างเลยนะครับผม
ครับผม
แนะนำติชมคอลัมน์หรือว่าแนะนำติชมเรื่องราว Girlfriend Secret มาได้ที่ deboy at dek-d dot com นะครับผมวันนี้นะครับพวกเราสองคนผมนุ้ยครับ
ครับผม ผมบิวครับผม
เราต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หกครับผมสำหรับวันนี้นะครับ
หกครับผม
สวัสดี ครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย กังนัมสไตล์
เออ
ตอนนี้นะคะลามิดาก็ยึดไมค์มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาถามพิธีกรกันบ้างนะคะว่าถ้าไปออกเดทกับสาวไม่มีเงิน ไม่มีเงินอะทำไง ทำไงคะ
เป็นผมผมก็ จะ
แย่มากค่ะแย่
ยังครับก็จะบอกไปตรงๆนะครับว่า เฮ้ย ตังค์หายว่ะไม่มีตังค์บอกแบะเลยทำไงดีแล้วก็บอกผู้หญิงคนนั้นว่า คุณครับช่วยออกให้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวคราวหน้าผมจะเลี้ยงชุดใหญ่เลยเอาให้คุณอิ่มหนำสำราญไปทั้งชีวิตเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เลี้ยงจริงหรือโม้คะเนี่ย
เอ้าคุณ ผมต้องมีแบบเงินนะครับโหต้องใช้เลี้ยงผู้หญิงนะครับผม
อ๋อใช้เลี้ยงผู้หญิงด้วย
ครับผม
วันนี้นอกเรื่องแล้วนะนอกเรื่องแล้วนะ
ใช้เลี้ยงผู้หญิงด้วย โอ้
นี่นอกเรื่องแล้ว
แล้วแล้วแล้วนิวอะคะ
สำหรับนิวใช่ไหมครับนิวก็โทรหาเพื่อน
อืม
ว่าเฮ้ยแบบถ้าเกิดอยู่ใกล้เนี่ยก็ขอยืมเพื่อนไปก่อนหรือถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่เนี่ยก็บอกว่ามื้อเนี้ยเลี้ยงไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าเนี่ยนิวก็จะจะเลี้ยงตอบแทนเองหรือไม่ก็กลับบ้านด้วยกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถึงบ้านหยิบบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดเงินใช้คืน
โอ้อันนี้ก็อันนี้ก็ออกแนวพระเอกนะคะ
อ่า
อันนี้ก็ออกแนวแบบ อะไรเดีย <laughs> อันนี้เขาก็ดีค่ะ อันนี้เขาก็ด
ครั
ี
ต้องพูดตรงๆครับผม
บผม
ค่ะ
ใช่ครับแบบกังนัมสไตล์นะครับผม
อ่ะไหนเดี๋ยวจะให้พิธีกรโชว์สเต็ปนะคะ อ่ะยืนค่ะยืน
มี คุณไอซ์ด้วยครับคุณไอซ์ด้วยครับผม
ยืนดิยืนค่ะสามเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอฝากไมค์กันนะคะ หนึ่ง ทางไหนคะทางนี้ หนึ่งสองสามสี่
ขอบคุณครับบ๊ายบาย